สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวต่อนะครับ ทุกคนจะมารีวิวการ X Mix สามสิบสอง นะครับ ในโทรศัพท์ Android นะครับ การใช้เปิดเพลงก่อนนะครับ ทุกคนยังไม่ได้ถึงขั้นมิกดนตรีนะครับ จะเป็นการเปิดเพลงหรือว่ามิกเพลงก่อนนะครับ เปิดเพลงสำหรับก่อนนี้นะครับมา เราจะมาดูก่อนนะครับ ว่าการเปิดเพลงเปิดยังไงนะครับ ใน X32 นะครับ พื้นฐานนะครับ เป็นพื้นฐาน นี่นะครับ เราจะใช้เป็น aux in นะครับ ทุกคนมานี่ ตอนนี้เราจะเซตมาแล้วนะครับ ทุกคนมาข้างในจะเป็น อี คิว นะครับ กดเลย
กันบอกกันเวลา
อืม
กันนั้นบอกกันเวลา ทำตา
สามารถปรับเสียงได้นะครับ ทุกคน
กลางหมูก็ได้เด้อลาพี่สิรอบอกสนองบอกไอ้สนองบอกสนองบอกกับไอ้สนอง
อืม นี่นะครับ
หัวใจมันรอ
ดูหน้าตา X32 นะครับ ข้างในจะเป็นยังไงนะครับ ทุกคน อ่า ตอนนี้ก็จะเป็นเมนใหญ่นะครับ ทุกคนมาเมนใหญ่สายสำหรับปล่อยเสียงรวมนะครับ ตัวนี้ขึ้นลงได้นะครับ อ่า ตอนนี้เสียงอยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปิดดังไม่ได้ครับ ช่วงนี้ นี่นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นพวกมอนิเตอร์นะครับ มอนิเตอร์ หนึ่ง สอง สาม แยกไปเลยนะครับ ทุกคนมา
เมื่อพบทางตันอย่าดันทุรังเลยนะ ย้อนมาเคียงข้างมีคนที่คอยหวังดีหัวใจพี่คอยติดตามเจ้าทุกนาที
ตอนนี้ก็สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ มาตอนนี้เปิดเพลงเฉยๆนะครับ เป็นพื้นฐานการ X32 เปิดเพลงนะครับทุกคน อ่า ครับ ตอนนี้คลิปนี้ครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เหมือนเดิมนะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อ่า
ทำใจเอาไป
อยากให้ทำคลิปรีวิวอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับทุกคนมา คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ